นะอยู่กับเกมอาตี๋ลุยสามก๊กนะครับ SRPG นะครับผมแนวนี้เลยนะก็จัดทีมลุยด่านตีทัพ ตามเนื้อเรื่องสไตล์สามก๊กนั่นแหละนะครับผมก็อ่ะไปกันเลยแล้วกันนะครับผม อันดับแรก นะฮะ สักครู่หนึ่งแล้วกัน นี่เข้ามาก่อนปั๊บ นะฮะก็เป็นเนื้อเรื่องกันแหละนะครับผม ว่าไปเราข้ามไปเลยก็ได้นะครับตรงนี้ นะฮะ แล้วเขาก็จะให้เราทำการเลือกคล้ายๆกับ สำนักหรือเปล่านะเนี่ยนักพรตนเนจรบลาบลาบลาอะไรอย่างเงี้ย นะครับแล้วก็ เลือกชายหญิงนะอะไรอย่างนี้ก็ตั้งชงตั้งชื่ออะไรให้เรียบร้อย นะครับผมประมาณนี้เลยนะ นะครับเข้ามาแล้วก็นี่เลยนะเป็นการเล่นแบบภาพ ผลไม่ได้นะภาพแนวนี้นะครับก็เราทำการเนี่ยก็คือกดอยู่ที่ quest ตรงภารกิจตรงนี้มันก็จะเดินไปให้นั่นแหละนะครับผมเออนะครับง่ายๆเลย นะฮะ อืมซึ่งตัวเกมเนี่ย มันจะ อ่าเนี่ยเรากด ข้ามไปเลยก็ได้ปั๊บเนี่ย นะครับเขาก็จะให้เราไปทำการ ลุยนะครับแต่อันนี้เหมือนจะเป็นตีเมืองนะครับ อ่ะเราตีรอบๆเมืองก่อนนะครับผม นี่ ตัวเกมนี่มีให้เราใส่ทับลงไปนะครับผม นะ อันดับการลงมือก็ สลับได้นะครับว่าจะให้ใครลงมือก่อนลงมือหลัง นะครับอันนี้แล้วแต่เลยนะ ประมาณนี้แล้วกัน นะครับนี่คือทัพศัตรูมี auto ให้นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเราไม่ต้อง auto ก่อนนี่ ปั๊บ นะก็จะเป็นตารางแบบคล้ายๆ Super Robot นะครับผมก็ นี่ฮะเดินไปเลยครับผม บึบ นี่แล้วเราทำการกดโจมตีตรงนี้ฮะ นี่เห็นไหม อันนี้อีก โจมตีได้ไหม นี่เราโจมตีตัวไหนโจมตีระยะไกลแล้วก็ โจมตีไปนะครับระยะไกล ปึ๊บอันนั้นจะเป็นพวก skill นะครับผมก็ รออ่ารอให้มันแบบ ใช้ได้ก็ก็คือตามนั้น นี่ อันนี้ตัวไหนเอ่ย เราสกัดตรงนี้ไปก่อนเนี่ยครับจะได้จบจบไป โอเค ทิ่มเข้าให้นี่ นะเราก็โดนโจมตีสวนเหมือนกันนะครับผมนี่ skill มาละ นะครับโดนพวกเดียวกันไหมไม่โดนนะปั๊บ ปั๊บ นี่ตะบงตะบันอะไรสักอย่าง นะฮะ อ่าอันนี้จะเป็น heal เนาะไม่น่ามีอะไร นี่โจมตีไป ใส่บ้าน นี่แทงกระแทงกระหน่ำนะครับว่างั้น นะมีกดข้ามด้วยนะ ไม่รู้ว่าคืออะไร นะครับ เดี๋ยวมาตอนนี้ก่อนพอ standby ไว้ เฮ้ย ไปไหนล่ะเฮ้ย อ่าแล้วก็ standby ตรงนี้ เออนะครับ นะฮะประมาณนี้ ชึบมีกดข้ามด้วยน่าจะชนะเลยป่ะเนี่ยเพราะว่าเขาน่าจะคำนวณอันนี้ไว้ให้แต่เราไม่ครับเราลุยให้ดูก่อน โดนดีครับ ไม่เราสามบ้านเก้าสิบเอ็ดเอง นะอ่ะอันนี้มี skill ละ skill อะไรวะเนี่ย นี่เป็น heal นะเป็น heal โจมตีนี่ อันนี้เราลุยด้านบนเลยนะครับผม ไปฮะ โอเค นี่ล่ะ อืมโดนเหมือนกันเว้ย เฮ้ยนี่เป็นไง skill มาป้องกันให้นะครับผมเป็น auto skill นะเมื่อกี้ มา ไปฮะ มีถอยทับด้วยนะน่าจะเป็นปุ่มหนีนั่นแหละ อืม ไอ้หนู เรียบร้อยครับผมไปเดี๋ยวเพิ่ง ผมตีมันนี่แหละจบๆง่ายๆ เออ ยังไม่จบครับยังไม่จบนะ อันมัน โอเค ประมาณนี้นะครับการเล่นก็แบบ อ่า ตะลุยด่านไม่ใช่ตะลุยด่านก็คือแบบนี่แหละ เป็นช่อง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 ไปนะครับผม อ่าแล้วก็มี auto ให้ด้วยครับชิวๆเลยนะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะแล้วก็จะมีในเรื่องของการแพ้ทางนะลืมให้ดูทั้งซ้ายบนนะครับผม นะครับ ก็ หอกชนะฐานม้านะฐานม้าชนะธนูนะครับธนูชนะ นักกลยุทธ์นะนักกลยุทธ์ชนะ ทหารหอกนะครับ ก็ ลองดูนะครับเนี่ยพลธนูพลธนูแล้วก็ หาทีม ทหารม้าลงมาเยอะๆนะถ้ามีนะถ้ามีให้เปลี่ยนนะครับผมก็ สามารถ คลิกเปลี่ยนหรือไม่ก็ลากเปลี่ยนได้เลยนะฮะ ลากขึ้นลากลงได้เลยนะครับก็ลืมเมื่อกี้ลืม แนะนำอะไรกันไปนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกัน นะครับ เราถอยทัพก่อน อ่ะเราไปดูระบบอื่นๆกันบ้างดีกว่านะครับผม นี่เป็นนี้เป็นการจัดทีมนะชั่วคราว ไม่ใช่ชั่วคราวจัดทีมยาวๆนะครับผมอ่ะ อันนี้ตัวเกมมีไอดอลให้ด้วยนะครับผมเนี่ย ระบบไอดอลนะครับ แล้วก็เอ่อ มีในเรื่องของ อ่าไปที่ค่ายก่อนละกันเนาะ โอเค นะครับค่ายเราก็จะมี กาชาปองก่อนนะครับนี่จบเลย เนาะอยากได้ใครนะครับผมก็ สามารถสุ่มได้แต่ว่าต้องใช้ร้อยครั้งขึ้นไปก่อนหมายความว่าต้องเปิดร้อยครั้งก่อนถึงถึงจะถึงจะใช้ โหมดนี้ได้นะเออ นะครับแล้วก็งานเลี้ยงนี่คืออะไรวะ งานเลี้ยงอ่ะไม่รู้แล้วกันครับผมผมเปิดเลยแล้วกันไปฮะนี่ใครวะ ลิฉุน เตียวเบ้เตียวโบ ไม่รู้จักนะครับตามนั้นอ่าอย่างน้อยก็มีสีม่วงมา อ่ะหมดละ <laughs> อย่างอย่างหงอย อ่ะทีนี้งานเลี้ยงคืออะไร อ่านักรบอันนี้ นะครับคุณอยากได้ใครครับคุณ เล็งได้เลยนะจูกัดเหรียญสู่มาอี้นะครับจูกนโอนะ คุณแกจูยี่เตียวเซียนนะครับ ทุนเซ็กนะครับผมลอง จูกัดเหรียญสิครับผมเน่แต่ว่าเรามีอยู่แค่สองใบนะเราลองเปิดดู อ่ะได้เล่าปีมาเฉย เออหือแบบสีแดงมาด้วย มา แบบแบบกือนะนี่แบบกือ นะครับประมาณนั้น <coughs> อ่ามีอะไรอีกมีเตาหลอมมันนี่คืออะไรก็ไม่รู้นะผสมไอทงไอเทมนะครับผมก็จะเป็นระบบของมันนะ ก็ขี้เกียจเล่นต่อแล้วยาวๆไป นะครับนอกนั้นก็จะเป็นพวก ของที่มันไม่เปิด อืม นะก็ต้องใช้เวลานิดนึง อ่านี่คืออะไรเอ่ยชาร์จพลังลบ นะครับ ก็ตามนั้น ชาร์จพลังขุนพลอะไรเงี้ยก็ คล้ายๆอันดับแหละ นะเปิดเมื่อเลเวลสี่ส่งสี่สิบนะไม่รู้ลองดูแล้วกันเนาะ โอเคอันนี้เป็นเนื้อเรื่อง นะครับหน้าเนื้อเรื่องเอ้ยหน้าหน้าหน้าเนื้อเรื่องก็ เดินไปไปทั่วไปที่ไปทั่วได้นะครับผม นี่ กด เขาเรียกว่าอะไรจิ้มค้างอย่าไปจิ้มอย่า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  อย่าปล่อยมือนะครับผมมันก็จะได้ไอเทมนะ นี่คุยกับคนในเมืองได้นะเหมือนเกม อาร์ พี จี ทั่วไปนั่นแหละนะครับผม ประมาณนั้นอ่ะมาเรามาจัดทีมกันดีกว่านะผมเป็นการอ่าระบบอัปเกรดตัวละครแล้วก็จัดทีมนะ ตอนนี้เรามีเล่าปี่แล้วนะครับผมเรากดที่เล่าปี่เลยนะทำการ อัปเกรดทั้งหมดบึบแบบนี้ นะครับทีนี้เนี่ยอัพดาวก็เราต้องมีดาวนิดนึง ก็คือต้องมีของ ก่อนนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นทหารนะสามารถเปลี่ยนทหารได้ นะครับ อ่า ว่า ตัวละครนี้เราควรจะให้ <coughs> ให้ใส่อะไร นะฮะแล้วก็ติดตั้งอาวุธครับผมเบิบไม่มีอะไรมากแล้วนั้นก็เป็นข้อมูล ฐานที่ควบคุมฐานหอกกับฐานธนูจะมีความอัปเกรดนะเห็นไหม นี่เราก็ดูว่าฐานเล่าปี่เนี่ยถนัดคุมฐานอะไรนะครับ อ่าประมาณนั้น ก็แค่ดีระดับดีนะก็ตามนั้นเลย นะครับสายป้องกันนั่นเองเนาะ อืม นะครับทีนี้มิดคือ มอบของขวัญก็จะได้อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับตามนั้นขุนพลรองด้วยนะต้องรอเปิดเลเวลห้าห้าน่าจะมีการ ใส่ขุนพลเข้ามาเพิ่มเติมเพื่อที่จะให้ตัวละครเก่งขึ้นนะครับผม เกษียณนะฮะ ก็ขุนพลต่ำกว่าหนึ่งขั้นแต่ว่าเกษียณได้ฟรี เหมือนขายแหละนะน่าจะประมาณนั้นอันนี้น่าจะเป็น skill นะครับต้องมีสมุดมาเรียนรู้ก่อน เนาะประมาณนั้นนะครับอ่ารีบองนะครับผมรีโบนั่นเองนะปุ๊บนี่ ติดตั้งนะครับ ก็ นี่ถนัดหมดเลยนะครับผม แต่ก็ดีดีๆนะไม่มีแบบ A เลยนะครับผมอันนี้เป็นตัวละครเรานะครับถนัดหอกนะฮะ ดีเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ถนัดอาวุธ ทุกประเภทนะครับ เฟี้ยวสุดๆนะครับนี่มีดาวให้อัพเราก็อัพไป นะครับประมาณนี้ครับสำหรับการอัปเกรดตัวละครนะครับผมแล้วก็ จัดทัพนะครับสามารถจัดทัพได้ แป๊บหนึ่ง อ่าเลเวลเลเวลจะอัพเลเวลตามตามตามเรานะ ทะลวงก่อนนะครับ อ่าเลเวลจะแน่นจะแน่นตามเรานะครับผม ไม่เกินยี่สิบสี่ นะครับแน่นอนเฮ้ยลืมจัดทีมไม่ลืมจัดทัพนะครับกดแบบอ่าเข้าดีมอโต้เลยเนี่ยก็จะเอาตัวที่เก่งที่สุดให้เรา นะครับตัวที่เลเวลเยอะสุดหรือตัวที่ อืม นั่นแหละนะครับให้เรา น้องวันนี้ทหารอะไรทหารศิลปิน ดีนะครับนักควบคุมกลยุทธ์ E นะครับก็ เขาก็จะเลือกมาให้เราแล้วแหละนะครับแต่ว่าอยู่ที่เราจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนนะ เออนะมีปลดล็อกด้วยนะ ต้องเปิดเพิ่มสามวันกันเลยทีเดียว นะครับ โอเคประมาณนี้ ภาพรวมคืออะไร พลังลบภาพรวมนะครับผม ที่เรามีนะน่าจะประมาณนั้น นะครับฮีพอนะผมก็ไม่ได้อะไรมากก็คือ ไอไอเทมเรานั่นแหละ นะนะครับประมาณนั้น โอเค นะครับต่อมาหีบสมบัติครับผมก็น่าจะเป็น พวกเติมตรงเติมตังเนาะอืม นะครับ ประมาณนั้นเลย นะแล้วก็กิวนะครับผมประมาณนี้ โอเคไม่น่ามีอะไรละมั้งนะครับผมมีระบบเพื่อนใช่ไหม เพื่อนเพื่อนทำไงวะแอด เราก็แอดกันอย่างนี้เลยนะครับง่ายๆนะครับแล้วก็สามารถเปิดท้าดวลได้นะ บับแต่ว่าต้องเลเวลสามสิบนิดหนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็มีในเรื่องของ อืมพวกนี้ก็เป็นเติมตังแหละเนาะไม่น่ามีอะไรนะครับแล้วก็กิจกรรมต่างๆนะครับล็อกองล็อกอินอะไรหรือแค่เปิดมารับก็ประมาณนั้น เอ้ยอย่าเพิ่งสิ รับทั้งหมดไปนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นภารกิจรายวันนะครับ โอเค ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้ง นะครับผม เออนะฮะรับรางวัล การ อันดับ อันดับเหลียงคืออะไรไม่รู้นะฮะ อ่ะประมาณนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้งนะครับแข่งคืออะไรวะ อ๋อ ก็ลุยคู่ต่อสู้แหละแต่ต้องมี ของก่อน จัดทัพไปเลย แบบออโต้นะครับ อ่ะเป็นร้านค้านะตรงนี้สามารถเข้ามาซื้อของได้ มีส่งมีเศษพวกตัวละครด้วยนะครับ นี่แม่งต้องใช้ใช้ใช้นี่ซื้อเลยเหรอตำลึงซื้อเลยเหรอวะ นะ อ่ะไม่เป็นไรก็มาลองเองแล้วกันเนาะ อันนี้เราอาจจะหมดนะครับผม สิทธิ์ท้าสัปดาห์นี้สามครั้งนะครับเขาว่างั้น นะครับ ประมาณนั้น อ่ะ นอกนั้นก็ยังไม่เปิดนะ ลองเล่นดูแล้วกันนะครับผม ประมาณนี้นะครับ อ่ะ อันนี้เป็นในเรื่องของ ตัวละครเรานั่นแหละนะครับ อ่า อัปเกรดชื่อเสียงกันหน่อยนะครับผม อ่า เรียนรู้ไว้ เรียนรู้ไว้ โอเค นะฮะ ใช้ค่าตรงนี้นะ ด้านบนเนี่ย ใช้ค่าตรงนี้ในการอัปเกรดนะครับผม ก็มียันแม่ทัพใหญ่ อ่า นะครับ หรืออัครมหาเสนาบดี <laughs> นะครับ รอบรู้ เราอัพไป นะครับ ไม่น่ามีอะไรละ ประมาณนี้ อืม นะครับ ก็ โอเคครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะ มีการตั้งค่าก็มีแค่นี้เลยนะครับ ไม่มีอะไรมากมาย นะครับ ส่วนฟังก์ชันก็ รับของนั่นเองนะ ไม่มีอะไร นะครับ ตัวเกมสามารถผูก ไอ ดี ได้กับตรงนี้ ปุ๊บ นี่มันจะมีขึ้นมาผูก ไอ ดี ถ้าใครยังไม่ผูกนะ ก็ผูก ไอ ดี กับ Google Google ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยว อ่า เปลี่ยนเครื่องเป็นเครื่องแล้วมันหลุด แน่นอนนะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม สำหรับ สามก๊กนะ